ผมชื่อนายเนกเอี่ยมคงครับ เป็นหัวหน้าจุดอำเภอเนินมะปราง ผมอยู่หน่วยสมาคมกู้ภัยข่าวภาพพิษณุโลกครับ ดูแลพื้นที่ก็จะเป็นของทั้งเนินมะปราง จะมี7ตำบลของเนินมะปรางก็มีชมพูบ้านมุงบ้านน้อยวังโพงวังยางไทรย้อย อันนี้ผมก็อยากจะฝากถึงทั้งว่าเจ้าดื่มอ่ะดื่มแล้วขับ อันนี้อันตรายมากครับ ดื่มแล้วขับสามารถขับ พอออกมาก็บิดอย่างเดียว เกิดอันตรายออกมาไม่ได้ดูหน้าดูหลังก็คือสติเราไม่อยู่แล้วเนาะ ดูไม่ได้ดูหน้าดูหลังก็โดนชนบางครั้งขับไปชนเขาบางครั้งล้มเองบ้างอะไรบ้างเมาแล้วขับนะครับ ส่วนมากจะเป็นรถ มอเตอร์ไซค์ครับรองมาก็จะเป็นรถยนต์ครับเพราะรถยนต์เป็น4ล้อมันยากหน่อยนอกจากเขาอันนั้นเมาถ้าเมาขึ้นมาก็เจ็บหนักเหมือนกันรถยนต์สาเหตุหลักๆคือเมาแล้วขับ แล้วก็การไม่รู้กฎจราจรครับ ออกเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคนขับตามมาก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยวไปทางไหน มาก็ถึงจ้าเอกันนึกจะเลี้ยวก็เลี้ยวอะไรเงี้ย นั่นแหละอันตรายมากครับ อยากให้ฝากถึงไอ้การรู้กฎจราจรเพราะรู้จักการขับอ่ะ มันจะดีขึ้นครับ มันจะปลอดภัยขึ้นครับ แอลกอฮอล์ครับส่วนมากเดี๋ยวนี้เริ่มลดลงแล้วครับอีช่วงปีกาย 2-3 ปีที่แล้วนะ แต่ปีนี้ยังไม่แน่ใจ ปีกายก็เริ่มลดลงเยอะ เพราะตอนนี้ก็จะมีของทางนายอำเภอที่เขา ให้พยายามบังคับ ควบคุมคนดื่ม ตอนคืนคนดื่มห้ามขับ ให้ผู้ใหญ่กำนันช่วยดูแลอันนี้จะเบาขึ้นเยอะครับ คือเราค่อยๆไปดีกว่าครับ เพราะ เสี้ยววินาทีสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเวลา เพราะที่เก็บมาส่วนมากจะไม่เป็นแล้วไปแค่นี้แหละ เรื่องใส่หมวกกันน็อกเลยครับ แค่100 เมตรไม่เป็นไร ไม่ต้องใส่ไปถึงเนี่ยหัวกระจายครับและอย่างขับรถนี่ครับให้ระวัง ยามขับเบาๆช้าก็ถึงเร็วก็ถึงครับ เร็วก็ถึงไหนก็ไม่รู้นะแต่ช้าถึงบ้านแน่ครับ ปีใหม่ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัย ดื่มแล้วขับอาจเป็นฆาตกรได้ครับ